หัวข้อวันนี้จะเป็นทฤษฎีที่อธิบายเกี่ยวกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ มันจะมีทฤษฎีหนึ่งที่ชื่อว่าทฤษฎีการชนกันของแก๊ส เขาบอกว่าอะไร บอกว่าการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันเกิดจากอนุภาคหรือโมเลกุลของแก๊สอ่ะมันมาวิ่งชนกัน แล้วพอชนกันปุ๊บก็มีการถ่ายเทพลังงานให้กัน ไอตัวที่ไปชนเขาพลังงานก็จะลดลง ตัวที่ถูกชนพลังงานก็จะสูงขึ้น แล้วถ้าสมมติว่ามันมีการชนกันแบบถูกทิศทาง แล้วก็พลังงานสูงมากพอ มันก็เกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นได้ ดังนั้นแสดงว่าในโมเลกุลที่ชนกันเนี่ย มันจะมีบางส่วนที่พลังงานสูงพอก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมี ส่วนโมเลกุลที่พลังงานไม่สูงพอก็จะไม่เกิดปฏิกิริยาเคมี นะคะ ส่วนพลังงานที่น้อยที่สุดที่สูงพอที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย เขาเรียกว่าพลังงานก่อกัมมันต์ หรือใช้สัญลักษณ์ว่า อี เอ หรือเรียกว่าพลังงานกระตุ้นก็ได้ มีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมล ปฏิกิริยาที่มีพลังงาน ก่อกัมมันต์ต่ำ หรือว่ามีค่า อี เอ ต่ำอ่ะ มันก็จะเกิดได้ง่ายนะ เช่นเราหย่อนโลหะ โลหะ สังกะสีหรือแมกนีเซียมลงไปในกรดเข้มข้น เช่นกรดไฮโดรคลอริก หรือว่ากรดซัลฟิวริกนะ ส่วนพลังงานที่มีค่า อี เอ สูงๆเนี่ย ก็จะเกิดได้ยากกว่า เขาเรียกว่าค่า อี เอ สูง เกิดได้ยากหรือเกิดได้ช้านะ เมื่ออนุภาคของสารตั้งต้นชนกันปุ๊บ มีพลังงานมากกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับ อี เอ ปุ๊บ อนุภาคที่ชนกันเนี่ยก็จะรวมตัวนะ เกิดปฏิกิริยากันแล้วก็รวมตัวกัน ในขณะที่มันรวมตัวกันเนี่ย มันจะเกิดเป็นสารประกอบที่เรียกว่าสารเชิงซ้อนก่อกัมมันต์แป๊บหนึ่ง เขาเรียกสภาวะตรงนี้ว่าสภาวะ transition คือเปลี่ยนผ่าน พอเกิดเป็นสารเชิงซ้อนตรงนี้แป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นนะ สมการนี้การทดลองที่มีสารตั้งต้น A ทำปฏิกิริยากับ B เมื่อเอ่อโมเลกุลของสารทั้งสองเนี่ยชนกันปุ๊บ แล้วมีค่าพลังงานถึงค่า อี เอ ใช่ป่ะ ขณะนั้นมันจะเกิดสภาวะ transition แป๊บหนึ่ง แล้วสารก็จะรวมตัวกันเป็นสารเชิงซ้อนก่อกัมมันต์ หลังจากนั้นก็สลายไปแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น C แล้วก็ D นะคะ ทีนี้มาดูหัวข้อที่สี่คือพลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยา ถ้าสมมติว่าเราวาดกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแนวตั้งแนว แกน y เป็นค่าพลังงาน แล้วแนวแกน x ก็คือการดำเนินไปการดำเนินไปของปฏิกิริยา เรามาดูกราฟสองอันนี้ สังเกตว่าสารตั้งต้นเนี่ยมีพลังงานสูงกว่าตัวผลิตภัณฑ์ในกราฟที่หนึ่ง ส่วนกราฟที่สองเอ่อสารตั้งต้นเนี่ยมีพลังงานที่ต่ำกว่าผลิตภัณฑ์เห็นไหมคะ ระดับของกราฟเนี่ยของผลิตภัณฑ์เนี่ยสูงกว่านะ กราฟการดำเนินไปเนี่ยของปฏิกิริยาจะเป็นคล้ายๆกับภูเขาแบบนี้ จุดสุดยอดตรงนี้จุดที่สูงสุดคือ เป็นสภาวะที่เกิดสารเชิงซ้อนก่อกัมมันต์แป๊บหนึ่งเราเรียกสภาวะตรงนี้ว่าสภาวะ transition หลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์ พลังงานก็จะลดลง ณภาวะที่เกิดพลังงานสูงสุดตรงนี้ เขาเรียกว่าโมเลกุลเนี่ยมันถึงมันชนกันแล้วมีค่าพลังงานถึงค่าพลังงานก่อกัมมันต์หรือค่า อี เอ นั่นเอง นะคะ เราดูการวิเคราะห์จากกราฟทั้งสอง ข้อหนึ่งเขาบอกว่าสารผลิตภัณฑ์ มีพลังงานเป็นไงสารผลิตภัณฑ์ตรงนี้ ระดับของพลังงานมันต่ำกว่าตัวสารตั้งต้นใช่ไหมแสดงว่าอะไรในขณะที่เกิดปฏิกิริยาเนี่ยหรือในขณะที่ปฏิกิริยาดำเนินไปอ่ะมันมีการคายพลังงานออกมาหรือคายความร้อนออกมาทำให้ค่าพลังงานของผลิตภัณฑ์น่ะมันก็เลยต่ำกว่าตอนเริ่มต้น เราเรียกปฏิกิริยาแบบนี้ว่าปฏิกิริยาที่คายความร้อน คือปฏิกิริยาที่ตัวค่าพลังงานของสารผลิตภัณฑ์มันคายพลังงานออกมาจนกระทั่งมันมีพลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้น ส่วนข้อที่สองมันจะตรงข้ามเลย เขาบอกว่าตัวสารผลิตภัณฑ์เนี่ย มันมีค่าพลังงานเป็นไง สูงกว่า สูงกว่าสารตั้งต้นคือ เอ บี แสดงว่าอะไร ในขณะที่ เกิดปฏิกิริยาดำเนินไปปุ๊บ มันมีการดูดพลังงานจากภายนอกเข้าไปใช้ จนกระทั่งพอเวลาเกิดเป็นผลิตภัณฑ์น่ะ พลังงานของผลิตภัณฑ์มันเลยสูงกว่าตอนเริ่มต้น เราเรียกปฏิกิริยาแบบนี้ว่าปฏิกิริยาดูดความร้อน นะคะ ต่อมาพลังงานก่อกัมมันต์หรือค่า อี เอ มันจะเปรียบเสมือนกับเหมือนเป็นกำแพง ถ้าเราวาดกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแกนตั้งเป็นจำนวนโมเลกุลหรือจำนวนอนุภาคนะที่เอ่อเข้าไปในปฏิกิริยา แล้วแกนนอนเนี่ยเป็นค่าพลังงาน แล้วเราเขียนกราฟความสัมพันธ์ก็จะได้เหมือนเป็นภูเขาลูกหนึ่ง แล้วขีดตรงนี้มันเหมือนเป็นกำแพง ตรงนี้คือ จุดค่าพลังงานค่า อี เอ หรือค่าพลังงานก่อกัมมันต์ เขาบอกว่ามันเปรียบเสมือนกับเป็นสิ่งที่จะมากั้น กั้นระหว่าง อนุภาคหรือโมเลกุลที่แบบมีพลังงานต่ำกว่า อี เอ ไม่ให้เกิดปฏิกิริยา คือส่วนตรงไหน คือส่วนตรงนี้ ตรงนี้คือจำนวนอนุภาคหรือจำนวนโมเลกุลเยอะเลย ที่มันมีพลังงานต่ำ มันชนกันจริง แต่ว่าพลังงานมันไม่ถึง อี เอ มันก็เลยยังไม่เกิดปฏิกิริยา แต่พวกกลุ่มจำนวนอนุภาคตรงนี้มีส่วนน้อยเท่านั้น มันมีค่าเท่ากับ อี เอ หรือมากกว่า อี เอ ตรงนี้คือส่วนที่เข้าทำปฏิกิริยา นะ ดังนั้นโมเลกุลที่มีค่าต่ำกว่า อี เอ จะไม่เกิดปฏิกิริยาเลย แต่มีโมเลกุลบางส่วนที่พลังงานมันสูงพอ สูงพอเท่ากับ อี เอ หรือมากกว่า อี เอ มันจึงก้าวข้ามผ่านสิ่งกั้นหรือกำแพงของอันนี้ได้ ดังนั้นโมเลกุลเหล่านี้แหละก็จะเกิดปฏิกิริยา จากกราฟอันนี้ข้อสี่บอกว่าอะไร ถ้าเราเกิดการเพิ่มความร้อนเข้าไปในสมการเคมี เพิ่มอุณหภูมิให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นสูงขึ้น ทำให้อนุภาคหรือโมเลกุลที่ เข้าทำปฏิกิริยาเนี่ยมันก็ต้องสูงขึ้นด้วย เพราะเราให้ความร้อนเข้าไปใช่ไหม พอเวลาอนุภาคมันมีพลังงานสูงขึ้น มันก็เกิดการชนกันเร็วขึ้นนะ กราฟจะเปลี่ยนไป กราฟจะเปลี่ยนโดยโยไปทางขวา พอเวลาที่โมเลกุลชนกันเยอะขึ้นมีพลังงานมากขึ้น แนวโน้มที่ปริมาณโมเลกุลที่เข้าทำปฏิกิริยาเป็นไง ก็จะมีมากขึ้นด้วย ตรงนี้เห็นไหม โยไปทางขวาเนี่ย ส่วนที่มีโมเลกุลพลังงานสูงเท่ากับ อี เอ หรือมากกว่า อี เอ เนี่ย มันก็จะมีมากขึ้น ทำให้โมเลกุลเหล่านี้เกิดปฏิกิริยาได้ก็จะมีจำนวนมากขึ้นด้วย นี่คือปัจจัยของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นมีผลต่อปฏิกิริยา และอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราลองใส่ตัวเร่งหรือตัวคาตาลิสเข้าไปในการทดลองนะ ก็จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดดีขึ้นด้วย เพราะว่าอะไร พอเราใส่ตัวเร่งเข้าไป มันเปรียบเสมือนว่าเราไปลดลดค่า อี เอ เนี่ย จากที่เคยมีเยอะอาจจะอยู่ตรงนี้ ลดมาเหลืออยู่ตรงนี้ ลดลง ทำให้อนุภาคที่ มีโอกาสชนกันแล้วก็เกิดปฏิกิริยาเนี่ย มันก็มีเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่ามันเกิดไม่ยากไง อันนี้พลังงานสูง สมมติตรงนี้เป็น สิบ กิโลจูล อันนี้ลดลงมาพอเวลาใส่พลังงาน ใส่ตัวเร่งเข้าไปปุ๊บ เหมือนกับลดค่า อี เอ ให้มันต่ำลง ก็ย้ายมาตรงนี้ อาจจะเหลือแค่ ห้า ดังนั้นจำนวนอนุภาคที่เกิดปฏิกิริยาได้เนี่ยก็จะมีมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งคืออุณหภูมิแล้วก็การใส่ตัวเร่งจะทำให้ มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะ